เดี๋ยวนี้มีอัพยากตธรรมไหมคะ
มีค่ะ
อะไรคะเป็นอัพยากตธรรม คำแปลเพิ่งแปล อะไรทั้งหมดที่ไม่ใช่กุศลและอกุศล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้อะไรเป็นอัพยากตธรรม
รูปฮะท่านอาจารย์
ถูกต้องเลยค่ะรูปทุกรูปเป็นศีลเป็นกุศลไม่ได้เป็นอกุศลไม่ได้เพราะฉะนั้นรูปเป็นอัพยากตธรรมทั้งหมด ที่ตัวมีอัพยากตธรรมไหมคะ
มีค่ะท่านอาจารย์
ค่ะมีกุศลอกุศลไหมคะ
กุศลกับอกุศลก็มีค่ะท่านอาจารย์
เป็นจิตเจตสิก นะคะส่วนรูปก็เป็นอัพยากตะตอนนี้ไปงานศพฟังสบาย สวดพระอภิธรรมคิดดูธรรมะที่ลึกซึ้งซึ่งแสดงความจริงของธรรมะไม่ได้กล่าวถึงคนนั้นคนนี้เลยนะคะแต่แสดงกล่าวถึงเฉพาะตัวธรรมะแท้ๆจริงๆก็คือกุศลธรรมเป็นจิตและเจตสิกที่ดีอกุศลธรรมจิตและเจตสิกที่ไม่ดีอัพยากตธรรมจิตและเจตสิกที่เป็นผลของกรรมไม่ใช่ตัวกรรมซึ่งเป็นเหตุและจิตของพระอรหันต์เป็นกิริยาไม่ใช่กุศลและอกุศลและรูปทั้งหมดเป็นอัพยากตธรรม ไม่ได้ยากเลยถ้าเข้าใจใช่ไหมคะแต่ต้องฟังต้องรู้ต้องเข้าใจจึงจะถูกต้องมิฉะนั้นก็เพียงกล่าวคำว่ากุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาแต่ไม่เข้าใจ ธรรมะไม่ใช่สำหรับให้ไม่รู้เรื่อง แต่สำหรับให้เข้าใจถูกเตือนให้เข้าใจว่าเป็นธรรมะทั้งนั้นเลยไม่มีเราสักคนทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซึ่งเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างและไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลบ้าง เพื่อให้รู้ว่าทั้งหมดเป็นธรรมะค่ะ